สวัสดีครับ วันนี้พบกับกันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวอาหารในฉบับพิวเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกิน มะนาว สดๆนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ไปกันเลยครับ ในส่วนของลูกมะนาวที่ผมเด็ดมาจากบ้านนะครับ เท่ากับลูกกระปุกแมว เฮ้ย ไม่ใช่ เราก็จะมาหั่นนะครับ ด้วยมีด จากอีแม่ จะมานะครับ จะมา นี่ หั่นยังไงให้มันติดเม็ดวะ แป๊บนึง ขออนุญาตแกะเม็ดออกก่อนนะครับ คุณจะได้ยินเสียงซาวนะครับ ไม่ว่าจะเสียงไก่ เสียงรถยนต์ เสียงแมว หรือเสียงตด นี่ครับได้แล้วครับ
แม่ไม่ให้พูด ไม่เอาไม่เอาไม่บอก แม่ไม่ให้บอก ฉันยังไม่เป็นผู้ใหญ่
นี่ครับ มะนาวสด อีกข้างหนึ่ง ต้องลอง อร่อยมาก ไปแล้ว